แม่ๆคนไหนนะคะที่กำลังดูคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้พวกเราเลยนะคะ
กด subscribe ให้ตามนี้เลยค่ะ
เหมือนตรงนี้เลยนะคะพูดสิ
เหมือนตรงนี้เลยค่ะเป็นตรงนี้เลยค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา ลองชิม
มา
มาม่า
ม่าเกาหลีค่ะนี่เลย
รสชีสค่ะมาม่าเกาหลีรสชีสนะคะ
รสชีสค่ะ รสชีสนะคะ
มาม่าเกาหลีเผ็ดรสชีส
มากเกาหลี
เราเคยชิมแต่รสธรรมดาไปนะคะวันนี้เราก็จะมาชิมรสชีสบ้างค่ะ
ธรรมดาไป มีน้ำพริกบ้างค่ะ
เดี๋ยวเราจะขั้นตอนแรกเราต้องลวกเส้นก่อนนะคะ
รู้สึกนะคะ
นี่เราต้มน้ำไว้แล้ว แล้วเราก็จะตัดซองมาม่า
ก็ใช้แค่ไม้ค่ะนะคะ กดลงไปนะคะ
ค่ะอย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ใบเตยเอามาม่าใส่ก่อนนะลูกนะ
ก็จะเป็น ผงชีสมาค่ะนี่สีส้มๆแล้วกับน้ำซอสเผ็ดแล้วก็เส้นมาม่าก้อนใหญ่มาก
อย่าเพิ่งนะคะ
เลย
โอ้เต็มหม้อเลยค่ะ โอเค
กินให้หมดเลยค่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
ฝาไว้แป๊บนึงนะคะ
ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งจะได้ จะได้เออเส้นจะได้
นุ่มเร็วขึ้น
นุ่ม เร็วๆนะคะ แล้วแป๊บนึง ก็จะมีเป็นผงผงชีสผงผงชีสแล้วก็ เป็น ซอส ซอสเอ่อซอสเผ็ด เดี๋ยวเรารอให้เส้นมัน นุ่มสุกก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงและลองชิมกันค่ะ
ให้ฉันนอนดูก่อนค่ะ
สุกหรือยังคะใบตอง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังดูแข็งๆอยู่นะคะ
ไปตักให้ใบตองก่อนนะ เอาต้องหลบก่อนลูกเดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวเราตักให้ใบตองนะคะ แล้วก็ใส่ ปรุงรสนิดนึง ของใบตองก็เป็นรสดี
เดี๋ยว เดี๋ยวคน
ของตัวเองอะนะ ตอนนี้เราก็เอาเส้น ออกมาแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ผงชีสกันต่อเลย ผงชีสห่อสีส้มส้ม อืมกลิ่นชีสเลยค่ะ แล้วก็มีสาหร่ายด้วย ใส่ให้หมดเลย เป็นผงชีสผสมกับสาหร่ายนะคะ ไปก็จะมาใส่ ซอสเผ็ดซองสีแดงกันนะคะ อันนี้มันเป็นแบบแห้งนะคะ ใส่หมด แดงเหมือนเดิมเลยค่ะ สีแบบว่า น่ากลัว แล้วก็จะมาคนเลย แต่คราวนี้มีผงชีสด้วย อืม กลิ่นชีส กลิ่นชีสผสมกับกลิ่นของความเผ็ด อืม แล้วร้อน แสบ แสบแน่ ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ อืม อืม โอเค เรามาลองชิมกันเลยนะคะ อืม ร้อนมาก อืม เผ็ดเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือได้กลิ่นชีสค่ะ เส้นก็นุ่มเหมือนเดิม
โอเค อ่ะ อ่ะก้มหัวลงมาลูก
จะเอาใส่ช้อน โอ้ย ตอง โอ้ย อืมปีนี้จะได้กินไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
ได้กินจริงๆเหรอ อ่ะลองทำอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เอาใหม่
เอาให้รอด เอาให้รอด อยากทำเนี่ย
เอาใหม่โอเค
อุ้ย
มันไม่หมดหรอก แต่มันจะร่วงหมด
อุ้ย
ตักใส่ปากเลยก็ได้ไม่ต้องใส่ช้อน
เออตักใส่ปากเลยลูกก้มอ่ะ
อ่ะ
อ่า
อร่อย
อ่า
อร่อยไหมคะ
ไปที่ลูกเอาไปแก้ว
อืม น่าอร่อยจัง โอ้โห กัดกัดกัดเส้น
อ่าไป
เส้นมันเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ เต็มปาก
โอ้ค่ะ
เป็นไงทำมือทำมือทำมือ
รสชาติเป็นไงคะ
เออค่ะเรื่อง
ชิมน้ำซุปไหม
มันชิมค่ะ
เหมือนกันเต็มปากเลย
อ๋อ โอ้ น้ำซุปอร่อยมาก อร่อยสุดยอด
ชิมน้ำซุปบ้างลูกเดี๋ยวแม่ชิมอันนี้เผ็ดเอาจะเอาอีกเหรอลูกไอ้ค่ะชิม
เอาไหม อืมน่าอร่อยอ่ะ
ได้เลยเผ็ด เผ็ดบอก
ไม่ ว่าส้มตำปูปลาร้าอันนั้นเผ็ดกว่า
อันนี้ไม่กิน
อิ่มไม่อิ่ม เป็นไงคะรสชาติ เส้นมันเป็นไงคะเส้นมัน
นุ่ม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 
เหนียวเหนียวนุ่มๆเนาะ
นุ่ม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 ค่ะ
มันเป็นเส้นราเมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
คลิปนี้ก็
ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบา ย
อย่าลืมกด
ตามนะคะ กดให้เรากับพี่ไทยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ